คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมจะไปเกาะติดที่ King Octopus อีกทีนะครับด้วยงบวันนี้ครับ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับหรือจะคลิกกันเข้ามาครับใต้คลิปนี้ครับคลิกกันเข้ามาได้ครับไม่มีใครว่านะครับไปดูครับห้องบอลครับซ้ายขวายาวเมาส์ตำแหน่งเมาส์หรือว่าตำแหน่งยิงไปโดนนะครับเจ้าปลาหมึกมาพอดีนะผมขอยิงเจ้าปลาหมึกตัวนี้ก่อนเลยนะครับที่50ตังค์ ยิงไปเลยครับที่50ตังค์ครับ ยิงไปครับที่50สตังค์นะยิงไปครับยิงไปเรื่อยปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย ปล่อยไปปกติแล้วจะต้องมีเรือตามมาสิทำไมวันนี้ไม่มีอ่ะ ปกติจะต้องมีเรือตามนะอ้าวปลาหมึกทำแล้วเนี่ยทำนึกว่าจะทำเราแล้วนะปลาหมึก จะพูดตรงๆเราทำเหี้ยอะไรเงี้ย <laughs> ไปหน้าตาเฉยนะ ขอโทษที่ไม่สุภาพนะครับ พอมันยิงแล้วอ่ะแล้วมันอารมณ์มันเกิดไปหน้าตาเฉยเลยอะไรเงี้ย นะ สาดไปเรื่อยครับตอนนี้สาดไปเรื่อยครับปลาสาดไปเรื่อยเรารอปลาหมึกมานะ ชัว15 บาท เรารอนี่50สตางค์นะ50สตางค์ได้15 บาทคิดดูกี่เท่า ชัวอะไรเงี้ยเอาชัวอีกทีอ่ะ โอ้ได้น้ำแข็งนะผมไม่อยากยิงเลยได้น้ำแข็ง โอ้ แข็งปากมันยิงไม่ได้มันยิงยากครับเนี่ย ดูดิ ดูดิ อ้าวดูดิพอดูดิตายเฉยอ้าวมาครับมาครับ มาต่อครับ นี่ชัวโอ้25 บาทที่ดูกี่เท่าห้าใส่50 เท่าได้เปล่า ไปครับไปครับปลาหมึกไอ้ปลานี่ไฟฟ้าอะไร17 บาทนะเมื่อกี้นี่ อ๋อปลาไหลไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุนไฟฟ้าแมงกะพรุนไฟฟ้า โอ้ที่เราได้ตัวหนักๆเหมือนกันนะตัวหนักๆเหมือนกันนะครับ เอาอีกแล้ว แหมแต่ได้ดีด้วยนั้นได้15 บาทนะแต่เราไม่ยิงต่อปล่อยมันก่อน นะปล่อยมันก่อนนะ สักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ ไป
ไม่รับโทรศัพท์
นะครับไปครับ ยิงไปครับยิงไปครับ ยิงไปเลย โอ้ยอะไร34 บาทเนาะ โอ้โห เอาเรามาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าตัวการนะครับเจ้าตัวการมาแล้วนะตัวนี้เราจะไม่ยิงนะ เราไม่ยิงนะครับเราไม่ยิง เราไม่ยิงครับ โอ้โห ผมกำลังจะเพิ่มไปที่1 บาทซะหน่อย นะผมขอยิงเรือก่อนนะ1 บาทยิงเรือครับ2 บาทได้อยู่นะครับยิงเรือครับ มาแล้วปลาหมึกมาแล้วครับ ไปปล่อยเลยครับตรงนี้ครับ เราปล่อยไปเลยครับ4 บาท อ่ะ4 บาทเป็นไง400 300 200หมดอดกันครับตรงนี้ <laughs> วันนี้จบแล้วนะวันนี้จบแล้วจบจริงๆครับวันนี้จบจริงๆนะ จบจริงๆนะจบไปเลยนะวันนี้จบจริงๆจบจริงๆครับ เนี่ยจบจริงครับจบจริงอ้าวไม่ให้เราจบง่ายซะแล้วนะอ้าวไม่ให้เราจบง่ายซะแล้วครับตรงนี้ครับ ยังไงครับ จบแล้วนะครับโอเคครับวันนี้ออตุพัฒน์ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยกันด้วยเดี๋ยวที่เด็ดเข้าไปดูกันคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับหมดแล้ว